มูอัลลัฟ
ครับหมอลับ
นะ มูอัลลัฟนี่พอว่าเสียชีวิตลงนี้ก็เรียกว่าญาติพี่น้องเขาก็ไม่มีละแต่ว่ามากับอิสลามนั้นไม่มี
ครับ
เขาก็เลยว่าสมบัติของเขานี่ทรัพย์สินของเขานี่เราอีตมันเบือ นะ
ครับ
ก็เชิญบาบอผม
จากประเด็นดังกล่าวพี่น้องครับ ประเด็นดังกล่าวนี่ ถือว่าเกิดขึ้นมากในสังคมบ้านเราเหมือนกัน
ครับผม
บางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจเนาะ
ครับ
ก็คือพี่น้องมูอัลลัฟที่เข้าอิสลามมาเนี่ย เพราะว่า เข้ารับนับถืออิสลามไม่มานี่ ยังไม่ได้แต่งงานที่ ไม่มีภรรยาหรือไม่มีสามีนะดูไม่ต้องเลี้ยงเลยเนาะ คือเลี้ยงไงว่าเครือญาติที่เป็นมุสลิมไม่มี
ครับ
โดยหลักการแล้วพี่น้องถามว่าเอาเมื่อว่าคนคนหนึ่งมาเข้าอิสลามนี้ เขายอมที่จะปฏิบัติตามหลักฮุกุมของอิสลามทั้งหมด
ครับ
เลยเป็นประเด็นปัญหาว่าแล้วรถของเขาล่ะ
ใช่
เบี้ยในธนาคารล่ะ
ครับ
ทรัพย์สินสมบัติล่ะ มรดกของเขานี่ชี้พาไปไหน
ครับผม
มรดกของเขานี่จะเอาไปไหน ตรงนี้แหละรู้สึกว่าเป็นประเด็นที่จะต้องทำความเข้าใจบางใจ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่านะหลายเรื่องพี่น้องพันนี้ก่อนว่า ก่อนที่พี่น้องจะไปรู้คำตอบว่า ทรัพย์สินสมบัติเอาไปไหนเนี่ย
ครับผม
ผมจะเรียนทำความเข้าใจพี่น้องเบื้องต้นก่อนว่า ตามหลักการเลี้ยวนี่การแบ่งมรดกผู้ที่เสียชีวิตนี่
ครับ
มรดกของเขานี่บางใจผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเนี่ย ฟังผู้ชาย15คน
ครับ
ฟังผู้หญิง10คน
อ่า
นะ แต่ว่าสาเหตุที่จะได้รับนั้นบางใจ หนึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับในทางด้านเป็นกรบัต เครือญาติ ซึ่งเครือญาตินี้นี่เป็นของชารัตมันเงินเคยมันก็คือจะต้องเป็นมุสลิมต่อมุสลิมด้วยกัน
ครับ ใช่
เช่นเดียวกันบางใช่สมมติว่าพี่น้องมุสลิมเนี่ยแหละแต่ไปเปลี่ยนศาสนาอื่น
ครับ อืม
พอป้าเองเสียชีวิตเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ได้มากินมรดกของป้านั้น
ครับ
พอเปลี่ยนศาสนาเลยคนละศาสนา
ใช่
นะเมื่อต่างศาสนากันนี้ไม่สามารถที่จะกินมรดกกันได้
บอกกันได้ใช่
เนี่ย สองเนี่ยทางด้านนิกะเช่นเป็นผัวเป็นเมียกันอันนี้ก็กินได้
ครับ
สามทางด้านวาละนายทาสรุ่นสมัยมีลูกทาสก็กินได้สี่ก็คือหลักอิสลามก็คือบัยตุลมาน
อืมครับ อ่า ครับ
เนี่ย
อ่า
วะลิลอิรซีอารบะอะตุอัสบาบินในการกินมรดกมีอยู่สี่สบับ ลิอันนะฮูอิมมาบิกรอบะตินคอศตินเอานิกาฮินเอาวะลาอินเอาอิสลามินเนี่ย
ครับ
สี่สาเหตุด้วยกัน จากฮาชียะห์บิยริมีอะลาชะฮีมานะญิตุลลาบ เล่มที่3หน้าที่247 ถึงเสร็จแล้วถัดมาบางใจไม่มีผู้รับมรดก ไม่มี
ครับ
ทางด้านเครือญาติที่เป็นมุสลิมนั่น
ครับ ลืม
นะอายะที่ไม่ใช่มุสลิมคือมีแล้วเนาะแต่ทางด้านเครือญาติที่เป็นมุสลิมนี่เป็นน้องไม่มี
ครับ
ทางด้านนิกาสามีภรรยาก็มีไม่มีไม่ได้นิกาที่
ครับ ไม่มีเลย ครับ
พอวาระแล้วในถาดลูถาดก็ไม่มีในยุคปัจจุบัน
ครับในปัจจุบันไม่มีแล้ว
หลักการจริงๆทรัพย์สินสมบัตินี้ต้องส่งมอบไปยังบัยตุลมานในการจัดการ
อืมครับผม
เพราะนบีบอกว่าอานะวาริสุมันลาวาริสาละหู อานะวาริสุมันลาวาริสาละฉันนี่แหละเป็นวาริสผู้รับมรดกบุคคลที่ไม่มีวาริส แต่พอไปได้จริงๆนบีกินเองหรือไม่ใช่ไม่ นบีพาไปจัดการบริหาร
อ่า
นะก็แสดงว่านั่นแหละก็คือขึ้นอยู่กับบัยตุลมาน ถัดมาพี่น้องครับบัยตุลมานยังไม่บางใจปัจจุบันไม่มี
ไม่มีกัน
ไอ้เชื่อยังแหละกองทุนบัยตุลมานได้ตังนะ
<laughs> ยังกัน
แต่ระบบนะบัยตุลมานคลังของอิสลามในประเทศอิสลามนี่ปัจจุบันบ้านเมืองบ้านเรานี่ไม่มีบัยตุลมาน
ก็ การจัดการมันไม่ถูกต้อง
ไม่มี
ไม่มีครับ
เพราะไม่มีระบบอิสลามในการปกครอง
ครับ
เมื่อบัยตุลมานไม่มีเช่นปัจจุบันนี่บางใจ
ครับ
โดยหลักการเลี้ยวนี่ก็คือมรดกของคนนี้ต้องใช้หลักการ รถคืนทรัพย์สินไปให้ผู้มีสิทธิ์รับอันนี้ก็ไม่มีลาเบอร์ผู้มีสิทธิ์รับเบื้องต้นก็ไม่มีเลย
ครับ ไม่มี ไม่มีเลยครับ
หลังจากนั้นพี่น้องผู้ที่มีสิทธิ์รับในการรถไม่มีสมมติ ก็ให้เอาทรัพย์สินดังกล่าว ส่งมอบไปแบ่งให้แก่พวกซาวินอาร์ฮาม ซาวินอาร์ฮามคือพวกที่ไม่มีสิทธิ์รับมรดก
อืม
แต่ต้องเป็นมุสลิมด้วยกัน
ครับ
เช่นเมื่อกับล้านหญิงจากลูกหญิงกันเหมือนกัน
อืมร้านยิงครับ
สมมติว่าเรานี้ มีลูกหญิง เลยก็ลูกหญิงเราแต่งงานได้ลูกหญิงมาแล้ว
ครับ
เนี่ยล้านหญิงจากลูกหญิงหรือล้านชายจากลูกหญิง
ร้าน ครับ
ของเราถ้าเราตายเนี่ยบุคคลเหล่านั้นเขาเรียกซาวินอาร์ฮามพี่น้องครับไม่มีสิทธิ์รับมรดก
ครับ อืม
ซึ่งเพราะนั้นอีกคือลบไปแบ่งให้แก่พวกซาวิลอาร์ฮาม อย่างไรไหม ก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าที่เป็นมุสลิมนั่นไม่ใช่
ครับครับ
มันห้ามมา
มาหน้ามาเลยอืม
นะพอเขาเข้าอิสลามมาอย่าง
อย่างคนเดียวตัวเดียว
คนเดียว
คนเดียว
นะ ซึ่งถามหรือสรุปว่า มรดกของเขานี้ให้นำไปจัดการประโยชน์สาธารณะหรือสาธารณประโยชน์มาซอลิฮินมุสลิมีน
อืม
เช่นเดียวกับทรัพย์สินมันโดเอนั่นแหละบางใจ
อ๋อครับครับ
ก็คือ เอาทรัพย์สินสมบัติทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะไปจัดการทำสิ่งที่เกิดผลประโยชน์ให้แก่สังคม
ให้ สังคมครับ
เหมือนดังระบุในกีตาบุกยะมุสตัรชิดีนนาที182ถึง183นี่มาเลยทนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
มาเล่งมายาวเลยมาตาชักซุนวะลัมยัคลุฟวาริซันมินันมุจมะอะลาตอรีซิฮิมวะลัมยันตะซิมบัยตุนมาน คือคนนั้นตายไปนี่วาริสไม่มี บัยตุนมานไม่มีอะไรก็ไม่มีสรุปว่าทั้งหมดโยกโยดนั้นบางใจถึงสุดท้ายเพื่อนซะวินอัรฮามพี่น้องก็ไม่มี
อืม
พอไม่มีแล้ว ฟาอิลลัมยากุนอาฮะดุมมิงซาวิลอัรฮามคนหนึ่งคนใดจากพวกซาวินอัรฮามนี่ก็ไม่มี คือเล่นง่ายๆว่าห้าเคยกินมรดกไม่ได้เลยสักคนหนึ่งสุดท้ายเลย ฟัลมาลูลิมาโซลิฮิลมุสลิมีนทรัพย์สินสมบัตินี้ พาไปใช้จ่าย บริหารให้เกิดมัสลฮัตผลประโยชน์ ต่อเหล่าบรรดามุสลิมินหรือว่าสาธารณประโยชน์ มาฟามายะนี้มาฟีฮีมัสลาฮะตุนอามมาตุน พาไปจ่ายในสาธารณประโยชน์ทั่วไป เช่นกะยะฮยาอีมาอาลิมิดดีน พาไปฟื้นฟูบูรณะ บรรดาตานโนเครื่องไม้แห่งศาสนาชีอะห์ของศาสนา วารซากิลกูโดตีเป็นริสกีเป็นเงินเดือน เป็นปัจจัยยังชีพให้แก่บรรดา ตุกอดีที่ไม่มีเงินเดือนจากใบตุนมานอย่างเช่นปัจจุบัน ปกอดีนี่ทำการ พิพากษาคดีต่างๆเกี่ยวกับอิสลามนี้ เอาทรัพย์สินตรงนี้ไปใช้จ่ายได้หรือวันมุอัลลิมีน บรรดาตุครูผู้ที่ว่าสอนมุอัลลิม
ครับ
อันนี้ก็ได้ นะ วะบินาอิลมาซายิดนะพาไปสร้างมัสยิดก็ได้ วะอิตอามินจาเอวะนะฮวีฮาหรือเอาไปเสิร์ฟอาหารให้แก่คนที่ ยากจนคนที่เหนื่อยคนที่อดคนที่ไม่มีอะไรกินก็ได้วะนะฮวีฮาเลยกับสิ่งที่เหมือนกับเรื่องดังกล่าว
อืม
เนี่ย ซึ่งเคยเป็นคนจัดการล่ะบางชายที่นั้น
ใช่ครับ
ปัญหาที่พี่น้อง ถามมา ในหนังสือบุกยะเช่นเดียวกันหน้าที่181เนี่ย นะ ถ้าหากว่า ไม่มีพี่น้อง ฟาอิลลัมยากุนวาริสุนคอซนถ้าไม่มีวาริที่จำเพาะนี่ฟาตาริกาตุฮูลิบัยตินมาน อันนี้ทรัพย์สมบัติตาริกัตมรดก ให้บัยตุนมานฟาอิลลัมยันตาซิมบิอังฟูกิดัสบาดุชูรุต
อืม
แต่ถ้าบัยตุนมานไม่มีหรือมีแต่ว่าผู้บริหารเนี่ย
ครับ
ฉ้อโกง เบียดเบียน
ครับ
ให้ไปไม่ได้ทรัพย์นั้น ฟาลามัมบิยาดิฮิซอรฟูฮู ลิกอดินบาลาดินอะฮลีลิยัสริฟะฮูฟิลมาซอเล กะหมายความว่าคนที่ถือทรัพย์สินสมบัติของมุอัลลัฟคนนี้อยู่นี่ ต้องส่งมอบให้กับกอดีของเมืองเมืองนั้น บ้านเราว่าส่งไปให้กรรมการจังหวัดเลยมั้ยจ๊ะแต่อยู่ในเขตพื้นที่ไหน
ใช่ ครับ
วะอิลลาหากไม่เป็นเช่นนั้นนั้น กอดีที่ว่าจะมาบริหารเบี้ยตรงนี้ ซามันอีไม่โปร่งใสบางใจไม่บริสุทธิ์ใจ
ครับ
ซอรอฟาฮูอันอัดลุลอามีนุบินัฟซิฮิเอาฟาวดะฮูลิอามีนิน คนที่อาเดนที่ไว้เนื้อใจได้นี่จัดการบริหารเสียเองหรือไม่ก็มอบให้กับคนที่
ใช่
ไว้เนื้อเชื่อใจได้พี่น้องให้ไปบริหารทรัพย์สินดังกล่าวนั้น อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันแหละถ้ามันถึงมรดกเอาไว้สักเป็นหลักแสนหลักล้านปานนี้บางใช่
ใช่
ปัตตาแต่เดี๋ยวส่งไปตรงนั้นอิสานะไม่ปลดปล่อยมันปันกันกิน
ใช่
กาจาระจัดการแนวทางดังกล่าวเสียเองก็ได้สำหรับผู้ที่อัลอัดดะลุลอามีนุผู้ที่อาเดนผู้ที่ ไว้เนื้อเชื่อใจได้
ครับ
นี่เพราะนั้น สรุปว่า บุคคลที่เสียชีวิตพี่น้องครับแล้วไม่มีวาริส
ครับ ครับ
เหมือนดังเช่นมุอัลลัฟนี่คือชัดเจน
ครับ
ไม่มีวาริสที่จะได้รับจนถึงขั้นที่ว่าซะวินอัรฮามก็ไม่มี เพราะฉะนั้นทรัพย์สินของเขาสรุปได้แล้วบริหารจัดการเช็คเช่นมันตัวเอง
มันด้วยครับผม
เช็คเช่นลูกมะพร้าวที่ลอยน้ำมาติดบ้านเราในช่วงน้ำท่วมมัน
ครับ
เคยพูดคุยกันไปแล้ว
อ๋อ
หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจประเด็นนี้
เข้าใจ ครับ